สวัสดีครับ ร้าน jp ledlight นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำนะครับ เป็นตัวโคมตัดหมอกนะครับ Bi-led Projector นะครับ ตรงรุ่นสำหรับ Vigo นะครับ Vigo Vigo Champ นะครับ แล้วก็ Fortuner ตัวเก่านะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้า ถึง สองพันสิบห้า นะครับ โดยโคมเดิมนะครับจะเป็นขนาด สี่ นิ้วแบบนี้นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ เป็นโคมธรรมดานะครับ ใช้หลอดฮาโลเจนนะครับขั้ว เอช บี โฟร์ นะครับ ส่วนตัวโคม แอล อี ดี นะครับจะเป็นโคมแบบตรงรุ่นเลยนะครับ ใส่แทนโคมเดิมนะครับผม ตัวลูกแก้วนะครับจะขนาด สองจุดห้า นิ้วนะครับ อาจจะเราให้ดูตัวอย่างนะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่เราใส่แทนโคมธรรมดาเข้าไปในกรอบนะครับ นี่ตัวนี้นี่ครับ มีตัวหมุนปรับตั้งไฟได้ปกตินะครับ ส่วนสายไฟนะครับจะเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับขั้ว เอช บี โฟร์ นะครับ ส่วน Vigo Champ นะครับคันไหนที่ขั้วติดรถเดิมนะครับเป็น เอ สิบเอ็ด นะครับ ก็สามารถแจ้งทางร้านได้นะครับ เรามีปลั๊กมีขั้วตรงรุ่นให้เลยนะครับ ใส่แทนโคมเดิมนะครับ เสียบปลั๊กเดิมใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องดัดแปลงนะครับอ่าอันนี้ตัวอย่างเทียบกับโคมธรรมดานะครับ ติดรถ โอเค เดี๋ยวยังไงเราจะรีวิวแสงให้ดูกันอีกทีนะครับ ว่าโคมธรรมดากับโคม แอล อี ดี Projector แสงแตกต่างกันยังไงครับ